อ่า
I mean, I really think you should.
จีลบ
ตาหักดีเด็กน้อยจับมือกันเนี่ย
จีลบ
เออ
ว้ายเดียวแล้ว
ไว้มันคือไผมันคือสิขี่บ่
ไว้หม้ออันนี้นะ
เออย่างช้า
จับจับน้องบอก
โอ้ยว่ะ
ไม่
สุเทียนคือบ่
ๆย่างช้าๆอย่าพาน้องย่างเร็วไหมพวด
มาถึงมือเด้อมือ
ไปไปไป
โอ้จับแขนผู้บ่าวอ่ะ ผู้บ่าวมาจับก็ให้เขา
ที่ให้เราเดี๋ยว พักกันยังตีล่ะ
ว้าว
ไปดูทุกคน ลูกกล้วย
อ่า
เสียงกล้วย
เขาบ่จับมือกับบ่ย่างนี่
เสียงโบ น่ากลัวบ
โอ้น้องกลัวน้องกลัว น้องกลัวน้องมาไปน้ำบักอ้ายบางที่น้องถ่ายอยู่หุ่มพี่
ไปดีกว่า
ดีกว่า
เอาผู้เสียหายไปไหน
อุ้งจีหายไปใส่ไปซื้อน้ำอยู่หุ่น ใส่พาน้องไปเบิ่งหยัง
ไปเบิ่งพุ่นน่ะเด้อฮักพุ่นน่ะไป
ไปทางนี้ไปทางนี้ เอาไปทางนี้ไอ้ออนเนียว ไปทาง
โอ้
เออ เออมาตั้งที่มาตั้งที่ เออมามามาเออน้ำกลนเขามาเออ
ไปไหน
เสียประวัติหมดเลยนะ
นอนนี่นะนอนนี่นะนอนนี่นะ
ไหน
นกยุงนกยุง
นกนุ่ง
เออนกยุง
เอาแทงนกนุ่งมาอีกอ่ะ
เออ
นกนุ่งมาแม่
เออ
อ้าว นกนุ่งมาแม่ หาบินได้
หาน้องได้ไหมย่างเร็วเถอะ
นกยุงเมียมึงด้วยนกยุงเมียเอาไม่ยังขุนกระลอก กระลอกคือกระแต
กระมังบินได้อะ
มันมันขึ้นไปแล้ว
มีอย่างนั้นเดียวคืออาปาก
คนน่ะมันขึ้นไปกินนั่นน่ะงับงับอยู่ทั้งเทิงขุนอันนิ้ว อันนี้น้องมันไปกินยัง
จังซี่แหละแต่พอลิงเนี่ยกัน
กระลอก เอาเอาน้องไปนั่งมา จับเองจับเอง จับเองจับเอง
จับแขนจับแขนน้อง
ไปไอ้พาไป ไอ้พาไปเบิ้งคุณ
โดนไปวงนู่น
เออ
โอ้ เออมามามา
เออมาแล้วมาแล้ว อย่างว่าไหนนิ้ว ขี่งามแต่ว่า
มันมีหลาย
ไม่ต้องเข้าไปลึกเออน้องถ่าย
เรียกนี่ได้เรียกบ่
อืมมาถามเลขดู
คือว่าถามเนี่ยฮะเทียได้เด้
มาจามเลย
เอาอันนิ้วก็บ่ถามเว้ย
ไปจูงเอาพุ่นน่ะ
ได้เรียกบ่เอานิ้ว
เออ นี่แขนไหน
เสียงกวางเหรอ
เห็นกวางบ่เออบอกน้องเนี่ยเนี่ยเห็นกวางบ่พี่เพีย ขี่ให้เบิ่ง
ไอ้นิ้วขึ้นได้บ่เอา
เออไอ้นิ้ว โอ้ไอ้นิ้วเรามักสัตว์เด้พวก
อันนี้ย่าน
เอา อันนี้
มาก่อนนี่
น้องสี
ไอ้อันนิ้วน้องไปนั่งไอ้อันนิ้วเออจับมาไอ้อันนิ้ว คักเนี่ยแต่น้องมือ
ยังน่ะ <laughs>
อันนั้นอันนี้อย่างนี้ไอ้นิ้วรู้จักว่าไหน
แม่
อันนี้ง้อป่า ตรงไง
อันนิ้วเต่าน้อยอันนิ้ว
ต้นนี้
ไอ้นิ้วมาแต่เต่าไอ้นิ้วนิ้วขาปวดเหี่ยวด้วยเนาะ
โอ้ย โอ้ย
เออจะเป็นผี
หายมา ไป
มาหาไอ้อันนิ้วเลย
มา โอ้โอ้
นั่นเนี่ย
เจ้าไอ้ทูไปยก
เข้าไปจูงเข้าไป
ย่าน
ย่านย่านย่าน
ไปจูงนิ้วมาเข้าไปน้ำ เออน้องทาที่นี้
มั่ง มั่งบ่กลัวมั่งสีตูตู
นี่ไหมตัวใหญ่ๆไหม
ว้าว อยากดูไหน
นี่เดี๋ยวเบิ่ง
นี
เออคิงข่อง
กินข้าว กินข้าวมันอร่อยดีอ่ะ
เฮ็ดทาคือมันเนาะ
ทำไมแก
เอาเนี้ย เอาเนี้ย
ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่แท้
เอาเนี้ยเฮ็ดทาคือมัน เดี๋ยวสิ
ไม่นะ
โอ้บางนิ้วมากุ้งก็มู
มันสีตูตูมันบ่กลัว ตัวไก่ น้ำมันดีตูตูมันบ่กัด มันสีดู
พุ่นน่ะคุ้ยอยู่พุ่น
บ่แล้วบอกน้อย
เออบอก
บอกบ้าบ่แล้ว
เออบอก
บอกไผ
เนี่ย
โอ้เนี่ย
แล้ว
ก็ขอน้องตัวเอาให้อ้ายถือบัดนี้ให้อ้ายถือ
เออ ขอขึ้นขอ
บอกบ้าบ่แล้ว
เออเออให้อ้ายถือบัดนี้
ให้อ้ายกินแน่
ให้อ้ายบัดนี้
เออ
ไอ้ไอ้
ให้อ้ายบัดนี้
บ้านจริง
ไอ้
ให้อ้าย
เนี่ย
ไอ้ไอ้เนี่ยเอา
นิ้วบัดนี้ให้อ้ายนิ้วเออเอาอ้ายนิ้วเออ เก่งจังเลยเบิ่งน้ำดิ
นี่น่ะ
เออยังเรียน
เบิดแล้ว
เอาไปซื้อใหม่อีก
หน่อยหน่อยบ่เบิดบ่เบิดบ่เบิด
เออกินแน่กินแน่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อไม้ผุนแก้วผุน พูนเพิ่นขายอยู่ผุน
ขอเอาไปว่าขออ้ายขออ้ายกินนะ
ไอ้นิ้วซื้อแก้ว
บ่แล้ว
เบิดแล้ว
บักใหญ่ๆบัดนี้
บ่แล้ว
เออเบิดแล้ว
เบิดแล้วให้น้องกินได้ไหมเอา
กินบ้องกินบ้อง
กินไว้เอากินไว้
เออกินเบิ่งกินเบิ่งมันเบิดแล้วมันดูดบ่ออกมันเบิดแล้ว
บ่ น้ามันบ่บ่แล้ว
เออ <laughs> บ่เสีย
มันบ่แล้วนี่กินบ่แล้ว
เออนิ้วกินเบิดแล้วบ่เสีย ฮึ มันเย็นน่ะ เอาหยังให้กิน